สวัสดีครับ มาพูดกันถึงวันที่ 28 กันต่อจากหนังสือ The Secret ครับ ท่านบอกว่า to create your tomorrow ที่คุณจะไปสร้างชีวิตคุณในอนาคต Go over your day tonight ให้ข้ามคืนนี้ไป When you are the bed just before you fall asleep ขณะที่คุณกำลังล้มก่อนที่คุณจะล้มตัวลงนอนน่ะ and feel gratitude ให้คุณรู้สึกขอบคุณ รู้สึกสำนึกคุณ ต่อสิ่งดีสักครู่หนึ่ง If there was something you wanted to happen different ถ้าคุณต้องการที่จะให้สิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงกับสิ่งที่เดิมๆ ไปในทางที่ดีขึ้นนะ replay ทำซ้ำๆ in your mind ทำในจิตใจคุณ ในเส้นทางที่คุณต้องการที่จะไป ขณะที่คุณกำลังหลับคุณจะต้องพูดว่า เดี๋ยวฉันเนี่ยฉันกำลังที่ฉันจะหลับละ จะหลับอย่างหลับสนิท และจากนั้นฉันจะตื่นขึ้นมา ด้วยพลังที่สดชื่นเต็มที่เต็มเปี่ยม พรุ่งนี้อนาคตพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาเนี่ยจะเป็นวันที่สวยงามที่สุดในชีวิตของฉัน Good night แล้วก็ราตรีสวัสดิ์ทำอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันจริงๆแล้วคำว่า Good Talk เริ่มที่ผมมีใช้ชื่อรายการสุขเกษม Good Talk อันนี้ก็ถือเป็นรายการสุขเกษม Good Talk ก็ได้ เพราะว่ารายการสุขเกษม Good Talk SMI Academy and Focus My Forum หรือ Searching My Intelligence and Focus My Forum เนี่ยมันก็อันเดียวกันสุขเกษมเนี่ยสอนอะไรต่างๆ ก็จะอยู่ในรายการด้วยกันหมด มันก็เป็น YouTube อันนี้แหละนะครับ ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับส่งสิ่งดีๆให้เพื่อนๆท่าน ผมก็จะทำคลิปดีๆ อย่างนี้มาบ่อยๆนะครับ วันนี้วันที่ 28 ขอทุกท่านทำ Create พรุ่งนี้ด้วยวันนี้คิดดีพูดดีทำดีครับ สวัสดีครับ